สวัสดีครับ เจอกันลุงผ.อ.อีกแล้วนะครับ มาฟังนิทานก่อนนอน เรื่องเศรษฐีโลภัน นิทานพื้นบ้านของลุ่มน้ำคลองยันคลองแสง คลองยันก็อำเภอคีรีรัตน์นิคม คลองแสงก็อำเภอบ้านตะกุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นนิทานโบราณ นิทานพื้นบ้านนิทานปรัมปราวรรณกรรมพื้นบ้าน วรรณคดีพื้นบ้านช่วยกันอนุรักษ์ไว้ นะครับ เรื่องเศรษฐีโลภัน ตอนนี้ที่ลุงผ.อ.เล่ามา ก็เป็นตอนที่4แล้ว นะครับ ตอนที่4แล้ว ก็เอา ตอนละนิดตอนละหน่อยวันละนิดวันละหน่อย เพื่อเป็น นิทานก่อนนอน ให้พวกเราได้ฟังกัน ไม่เสียเวลา เอาเลยแน่ เดี๋ยวก่อนจะเล่าต่อตอนที่4ลุงผ.อ.ขอเท้าความหรือความเดิมของตอนที่แล้ว ก่อนเพื่อคนที่เข้ามาดู จะได้ต่อเรื่องติดนะครับ พระราชา นะครับ มีเมียสองคนหรือมีมเหสีสองพระองค์ซ้ายขวา ทีนี้มเหสี องค์ซ้าย ซึ่งเป็นผู้น้องนะมเหสีสององค์นี่ของพระราชาเมืองนี้เนี่ย นะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเป็นพี่เป็นน้องกัน องค์ฝาเนี่ยมเหสีองค์ฝาเนี่ยฝั่งฝาเนี่ยเป็นพี่ ฝั่งซ้ายเป็นน้องชื่อว่านางกาเวยองค์ซ้าย นะเกิด คิดขึ้นมาว่าภาคหน้าเนี่ย ถ้าเกิดพระเจ้าแผ่นดินสวรรคตหรือไม่มีพระเจ้าแผ่นดิน เรากับลูก คงจะลำบาก จึงคิดจะให้ลูกชาย หรือว่าโอรส ของนางเนี่ย ได้ครองราชย์ นะได้ครองราชย์แทนพระเจ้าแผ่นดิน จึง ให้คนของตัวเองเนี่ยทำเสน่ห์ยาแฝด หรือว่าให้ยายเฒ่าสุมนทาซึ่งเป็นคนของตัวเองเนี่ยซึ่งมีความชำนาญ เป็นแม่มดหมอผีเนี่ย ทำเสน่ห์ยาแฝด ใส่พระราชาวงศาหรือพระราชาของเมืองเนี่ยของเมืองวงศาเนี่ย ลุ่มหลงต่อพระนางกาเวยมเหสีฝั่งซ้ายคนเดียวไม่สนใจเคยพระสนมมเหสีฝั่งฝาพระสนมต่างๆนางคนสวยต่างๆตามใจ นะแล้วแต่ นะ ก็ไม่สนใจนะหลงแบบไม่ลืมพระเนตรพระกรรณหรือไม่ลืมหูลืมตา นะไม่ลืมหูลืมตา ไม่แลแล้วไม่เหลือบแลหญิงอื่นใดหมื่นแสนจะมาสักกี่ร้อยกี่พันเป็นนางงามก็ไม่เอา นะไม่คนนี้รวยที่สุดนะเพราะโดนเสน่ห์ยาแฝดโดนมนต์ดำคุณไสยเข้าไป นะ คุณไสยเข้าไป อีกทั้ง ถ้าแต่ทำคุณไสยหลงไหล ก็ยังไม่มีผล ก็เลยต้องพูดความเท็จกราบทูลนะกราบทูลความเท็จนะ หรือเพชรทูลความเท็จ ใส่ร้ายพระโอรส ของพี่สาวตัวเองนะ ลูกของพี่สาวตัวเอง ซึ่งพี่สาวตัวเองมีลูกสองคน แล้วก็มีสิทธิ์ในบัลลังก์ด้วย ใส่ความเท็จว่า ลูกสองคนซึ่งเป็นหลานตัวเองนะลูกของพี่สาวเนี่ย ตัวเองเป็นน้าเนี่ย ว่าเห็นนางมีรูปสวยสองคนนี้ก็ใช้กำลังจะปลุกปล้ำเอาตัวเองทำเมียทำนางบำเรอ นะซึ่งตัวเองเป็นเมียพ่อ นะจะเอาเมียพ่อทำนางบำเรอ ฝ่ายท้าววงศาได้ยินก็โกรธนะโกรธมากนะโกรธจนหนวดกระดิกปากสั่นดิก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 หรือพระโอษฐ์สั่นดิกดิกโกรธอย่างหนักสั่งให้ทหาร นะจับพระโอรสทั้งสองไปประหารชีวิตนะครับประหารชีวิต แต่ด้วยความที่เป็นคนรักลูกนะ พระนางวงศรียาหรือไมศรีกวางผาเนี่ยซึ่งเป็นพี่สาวเนี่ย ได้แอบให้คนของนางได้ติดสินบนเพชฌฆาต นะ ให้เอาแก้วแหวนเงินทองให้จนมากมายมากมายจนเพชฌฆาตยอมปล่อยพระโอรส ทั้งสองแต่มีข้อแม้ว่า ห้ามกลับเข้ามาในเมืองวงศา นะครับ ให้หลบหนีเข้าไปในป่าพระโอรสทั้งสองก็หลบหนีพระอาญาแผ่นดิน นะครับ ซึ่งโทษของตัวเองถือว่าเป็นโทษสูงสุดและประหารชีวิตนะครับ ก็หลบหนีเข้าไปในป่าดงดิบแถบป่าคลองยันป่าคลองแสงซึ่ง ครั้งที่แล้วเรื่องเดิมก็มีมา แค่นี้นะครับมีมาถึงตอนนี้หลบหนีเข้าไปในป่าพระโอรสวงสุริยมาศ หรือเจ้าพี่ นะครับ และก็เจ้าศรีวรวงศ์ซึ่งเป็นพระอนุชาหรือน้องชาย นะครับ สุริยามาศนี่คือพี่ นะครับศรีวรวงศ์คือน้องชายนะครับ ได้ เดินทางมุ่งเข้าสู่ป่าใหญ่ อันตรายก็ตามใจแหละแต่อย่างน้อยถ้ากลับเมืองโดนประหารตายแน่แต่ถ้าเข้าไปป่าเนี่ย มีโอกาสรอดเพราะยังไม่ตายทีนะยังไม่รู้ทีแต่นู้นคำสั่งประหารนี่ตายแน่ถ้าเข้าเมืองก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าใหญ่ นะครับป่าคลองยันป่าคลองแสงซึ่งเป็นป่าผืนที่ติดกันนะครับผืนที่ติดกัน ปัจจุบันก็ อยู่ในอำเภอคีรีนิคม กับอำเภอบ้านตะขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งก็อยู่เหนือเขื่อนนะครับอยู่เหนือเขื่อนรัชประภานั่นเองปัจจุบัน นะ ก็เดินทางบุกป่าฝ่าดงขวาน้ำเข้าไปนะพงรก สมัยนั้นนะครับ ขึ้นควนขึ้นเขาลูกแล้วลูกเล่าในถิ่นแสนทุรกันดารนะครับ บางแห่งไปก็ เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยหนาว หน้าหนาว บางแห่งก็มีหิมะตกบางแห่งก็หนาวบางแห่งก็มีไข้มาลาเรียเยอะมียุงมีเสือมีสัตว์ร้ายชุกชุม นะครับ ในถิ่นแสนทุรกันดารมุ่งหน้าลงมาทางใต้ นะ เพราะว่า หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเมืองนี้เนี่ยอยู่ทางเหนือของบ้านเศรษฐีโลภันหรือบ้านโลภัน นะครับเมืองของเมืองวงศาเนี่ยเพราะฉะนั้นพระอนุชา กับเจ้าพี่กับพระอนุชานะครับ พระสุริยามาศกับพระศรีวรวงศ์น้องพระอนุชาหรือน้องชายเนี่ย ก็เดินมุ่งหน้ามาทางใต้จากเมืองนะจากเมืองวงศาเนี่ยมาทางใต้ ครับเดินข้ามเขาข้ามห้วยข้ามคลองหนองบึง นะ จุดนึกเอาเองนะมโนภาพดูว่าสมัยนั้นนะครับไม่มีบ้านคนเลยนะครับ มีแต่ห้วยหนองคลองบึงป่าสัตว์ร้ายนะช้างม้าวัวควายสิงโตไม่มีนะแถบนี้มีแต่เสือ งูจงอางงูจงอางงูบ้องหลา บ้องหลาอันนี้ก็เรียกนะครับ งูเงา ก็เพราะนั้นมีความลำบากมาก แล้วก็ท่านก็เป็นลูกเจ้าเมืองด้วยลูกพระราชาด้วย ความลำบากคิดเอาเองนะครับพวกเราคิดเองว่า อยู่อย่างสุขสบายในเมืองครับมาเดินบุกป่าฝ่าดง นะครับไม่มีเสบียงอาหารใดๆทั้งสิ้นต้องหากินเองนะหากินเอาเองเพื่อประทังชีวิต นะครับ เดินทางโรนแรมมาทางใต้หลายวัน นะครับเกิดอาการเหนื่อย นะ เหนื่อยล้าอ่อนล้าร่างกายเนี่ยเพราะว่า มันไม่ได้มีอาหารหลักเข้าไปกินแต่ส้มถูกลูกไม้ ผักหญ้าซาปลีที่หาได้นี่แหละนะครับบางทีก็ล่าสัตว์ปลาอะไรก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็เกิดเหนื่อย นะอ่อนล้าเหนื่อย ก็ สองคนพี่น้องนะครับหรือสองพระองค์เนี่ย ก็เข้านั่งพักใต้ต้นไทรใหญ่นะมีต้นไทรใหญ่มากร่มรื่นนะครับมีลูกดกมีนกมากินมีสัตว์มากินลูกไทรเป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งเหมือนกับเมืองเมืองหนึ่งของสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย นะต้นไทรใหญ่ต้นโพต้นไทรก็ว่ามีร่มเงาให้เป็นที่พักของสัตว์ต่างๆได้นี่ก็เหมือนกันต้นไทรใหญ่นี่ นะเป็นที่อยู่ ของสัตว์ต่างๆแล้วก็อาศัยได้ร่มเงานะฝนตกนี่ถ้าไม่หนักแรงนี่จะไม่เปียกนะครับเพราะว่าร่ม นะครับพุ่มใหญ่ สองพระองค์พระโอรสทั้งสองพระองค์นะครับพระสุริยามาศกับพระศรีวรวงศ์เนี่ยน้องชายเนี่ย พอเหนื่อยก็เข้าไปนั่งพักใต้ร่มไทรใหญ่นะขอที่ขอทางจากเจ้าที่เจ้าทางจากพระไทร นะหรือนางไม้หรือรุกขเทวารุกขเทวีว่าขออนุญาตนั่ง นะครับ พัก สักแป๊บหนึ่งเหนื่อยมากแล้ว ก็ไม่รู้ว่ารุกขเทวารุกขเทวีอนุญาตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่นานด้วยความอ่อนล้านะ พระรถทั้งสองก็ บรรทมหลับไป นะบรรทมหลับไปง่วงนอน นะเหนื่อยเนี่ย หลับ นั่งหลับเอานั่นแหละบริเวณโคนไทรนั่นแหละนะครับ ทีนี้ คิดดูว่าพุ่มไทรต้นนี้นะครับพุ่มไทรต้นนี้กินเนื้อที่3 ไร่ โอ้โห ใหญ่มาก อุดมสมบูรณ์ไม่มีคนตัดไม้ทำลายป่าไปรุกรานด้วย นะครับ อายุคงจะเป็นร้อยร้อยปี เนื้อที่ของพุ่มไทรนั้นแหละนะครับ กินเนื้อที่ประมาณ3 ไร่ ไทรต้นเดียวนะครับไทรต้นเดียวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นร่มรื่นมาก นะเนื้อที่3 ไร่นี่ ร่มรื่นมาก มีลูกผล ดก นะผลไทรนี่มีลูกดกไว้นก หนูสัตว์ต่างๆได้มากินกันมากมายเพียงพอเลยถือว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งของสัตว์เลยนะครับเพราะว่าไทรเนื้อที่3 ไร่นี่ถือว่า พอเป็นลูกดกนี่ มันเป็นที่พึ่งพาของสัตว์ต่างๆได้ นะครับ เพื่อให้ได้มาทำมากินเป็นที่ซุกอาศัยนะคาคบต่างๆนะ บังเอิญว่า บนพุ่มไทรในวันนั้นแหละนะครับบนพุ่มไทรในวันนั้นแหละ มีไก่ขาวกับไก่ดำ ซึ่งเป็นเจ้าแห่งไก่ในป่านั้น นะ ไก่ขาวกับไก่ดำ2 ตัวนะ ซึ่งเป็นเจ้าป่าเลยแหละแถบนั้นไม่มีใครใหญ่กว่าเพื่อนแล้วนะไก่ขาวไก่ดำเนี่ยกูใหญ่กว่าเพื่อนแหละนะ สองไก่นี่ด้นนะร่นนะร่น นะใหญ่กว่าเพื่อนเป็นเจ้าแห่งไก่ด้วยนะครับ ไก่ในป่าเนี่ย ไก่ขาวไก่ดำสองตัวนี้ กินขาดหมดนะอย่ามาอืดนะเพราะฉะนั้นเป็นเจ้าแห่งไก่ กำลังใช้ กำลัง นะครับ กำลังใช้กำลัง ตีกันนะไก่ขาวไก่ดำ ในป่านั่นแหละนะครับตีกันที่ต้นไทรนั่นแหละนะครับ เพื่อช่วงชิงอาณาเขตนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยพอมีกำลังมีพละกำลังแล้วเนี่ยอยากจะ ครอบครองอาณาเขตให้มากขึ้นนะมีลูกน้องมากขึ้นมีทรัพย์สินมากขึ้นเพื่อให้คนได้ยอมรับ ไก่ขาวไก่ดำเจ้าแห่งไก่ในป่านั้นก็เหมือนกันนะครับ เขตตัวเองเนี่ยเล็กแล้วนะให้ลูกน้องอยู่เล็กแล้ว นะ ต้องการขยายอาณาเขตการทำมาหากินให้ลูกน้องให้กับตัวเองด้วยเพื่อ แผ่ช่วงชิงอาณาเขตกัน รบพุ่งชนกันมาหลายวันแล้ว นะเพราะว่าเป็นเจ้าแห่งไก่เนี่ยมันต้องมีอะไรดีนะครับ ชนกันมาหลายวันแล้ว นะไม่รู้แพ้รู้ชนะ นะ ชนกันมา เดี๋ยวก็ไก่ขาวนั่นขึ้นบนเดี๋ยวก็ไก่ดำขึ้นบนไม่รู้แพ้รู้ชนะนะครับเป็นไก่ผู้ทั้งคู่นะครับ หลายวันแล้วไม่รู้แพ้รู้ชนะ สุดท้าย นะครับหลายวันเนี่ยชนกันหลายวันเนี่ยโดนเดือยไก่ แหลมๆทั้งสองข้างแล้วก็จิกตีอะไรกันมันหลายวันอ่อนล้า นะอ่อนล้าหัวใจวายตายทั้งคู่ นะฮะไม่มีใครแพ้ชนะ ตายทั้งคู่ตกลงมานะครับ ตกลงมา ตายทั้งคู่ ลงมากองกันทั้งคู่อะไรทั้งไก่ขาวทั้งไก่ดำอะไร อยู่ที่โคนต้นไทรนะอยู่ที่โคนต้นไทร ตายสนิท หัวใจวายเพราะเหนื่อยไม่ได้พักนี่เพราะว่าไม่มีการเบรกพักการรบกันนะครับ ก็ลงมาตายทั้งคู่ที่โคนต้นไทรนะตกหล่นลงมา พอสักพักเนี่ยพระโอรสทั้งสองเนี่ยได้หลับได้นอนเต็มอิ่มแล้ว ก็ตื่นขึ้นมา ล้างหน้าล้างตาบ้วนปากอะไรเรียบร้อยเนี่ยนะ สัตตาก็ไป เห็นไก่ป่า นะ ตั้งอยู่โคน ไม่ต้องไปล่าอะไรโคนไทรนะ อยู่สองตัวนะนอนตายอยู่สองตัวเป็นไก่ขาวไก่ดำ นะนอนตายอยู่สองตัว พระรถตื่นขึ้นมาเนี่ยเห็นเนี่ยนะครับ ก็ นำไก่มาทำเป็นอาหารนะครับก็หิวพอดีตื่นขึ้นมาก็หิวนะต้องการอาหารเพราะว่าเหนื่อยล้าเดินทางมาหลายวันเนี่ยเหนื่อยล้า นะ ก็ เอาไก่ป่ามาทำเป็นอาหารกินนะครับมาทำเป็นอาหารกินอาจจะเป็นย่างเป็นปิ้งนะครับ ทีนี้ เจ้าชายสุริยามาศผู้เป็นพี่เนี่ยนะครับ ได้เลือก เสวยเนื้อไก่ดำ นะครับ เอามาทำอาหารทั้งสองตัวเลยนะ เจ้าพี่เนี่ยพระสุริยามาศเนี่ยนะครับโอรสสุริยามาศเนี่ย ได้เลือกเสวยหรือเลือกกินเนื้อไก่ดำนะครับเนื้อไก่ดำ แล้วก็แบ่งปัน เนื้อไก่ขาวให้กับน้องชายพระศรีวรวงศ์นะครับไก่ขาวให้กับน้องชายพระศรีวรวงศ์ นะพระศรีวรวงศ์ เพราะฉะนั้นพี่กินไก่ดำ น้องกินเนื้อไก่ขาวนะครับ เนื่องจากไก่ทั้งสองเนี่ยเป็นไก่เจ้าป่า นะครับไก่ทั้งสองเป็นไก่เจ้าป่า นะครับทั้งไก่ดำทั้งไก่ขาวเนี่ยเนื้อจึงเป็นยานะเนื้อไก่ดำเนื้อไก่ขาวเนี่ยเป็นยา ผู้ได้กินผู้ได้เสพเนื้อเข้าไปในร่างกายเนี่ยผู้ใดได้เสพไก่ดำไก่เนื้อไก่ขาวเข้าไปเนี่ยนะครับ จะทำให้เป็นบุคคลที่มีพละกำลังมากกว่าคนปกติ นะเพราะฉะนั้นพระโอรส ทั้งสองเนี่ย ได้กินได้เสพเนื้อไก่ดำไก่ขาวกันในคนละตัวเนี่ยนะพี่กินไก่ดำน้องกินไก่ขาว พละกำลังก็มากขึ้นมีกำลังขึ้นจากที่อ่อนล้าเหนื่อยอ่อนเนี่ยมีกำลังขึ้นมานะกล้ามเป็นมัดๆนะ กำลังมากกว่าบุคคลปกติแล้ว นะพระโอรสทั้งสองเนี่ย จากนั้นก็ได้ชักชวนกันเดินไปนะครับเดินเข้าป่าต่อไป นะครับ เพราะว่า จะอยู่ในใต้ต้นไทรนี้มันไม่ได้นะไม่ใช่บ้านในต้นไทรนะ ต้นไทรก็คือไม่ใช่บ้าน พระท่านทั้งสองพระโอรสทั้งสองก็ชวนกันเดินทางต่อไปในป่า จนเวลาใกล้ค่ำ นะครับ จนเวลาใกล้ค่ำ สมัยก่อนการเส้นทางเดินป่าเนี่ยถ้าเป็นเส้นทาง ทางคนเดินนะทางคนเดินผ่านผ่าป่าหรือว่า ทางสัตว์เดินเนี่ย ซึ่งคนก็ใช้อาศัยสัญจรบ้างนานๆครั้งเนี่ย นะครับ ก็จะมี คนจะปลูกขนำเพิงทับศาลาอะไรไว้นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ พระโอรสทั้งสองเดินเข้าป่าเนี่ยจนใกล้ค่ำมองไปเห็นศาลาในป่า นะครับ มองเห็นศาลาในป่าไม่รู้ว่าใครสร้างไว้นะครับเป็นศาลาในป่าสำหรับพัก นะครับ จึงได้อาศัยเข้าไปหลับนอนในศาลา หลังนั้นนะครับหลังนั้น จึงเข้าป่า ศาลาในป่านั่นแหละที่มีคนสร้างนะ โอรสทั้งสองก็เห็นว่ามืดแล้วจะเดินต่อไปก็มองไม่เห็นอันตราย ก็อาศัยหลับนอนที่ศาลา นะครับศาลาพักของคนเดินทางหลังนั้นที่อยู่ในป่านะครับ ในป่า ก็ เข้าไปนอนทั้งสองพระองค์นะครับเข้าไปนอนทั้งสองพระองค์ซึ่งเป็นศาลาที่คนสร้างไว้นานแล้วนะครับศาลาพักคนเดินทางที่อยู่ในป่านะครับ ก็สำหรับ ตอนนี้นะครับตอนที่4ก็ถือว่า พอสมควรแล้วนะพอสมควรอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อย ต่อตอนต่อไปกันนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับถือว่า ฟังเป็นนิทาน ปรัมปรา ก่อนนอน บางคนก็ไม่เคยฟัง นะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วย ต่อไปให้ลูกหลานนะเล่าต่อให้ลูกหลาน เคยที่มีเกร็ด มากกว่านี้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์นะครับอย่างที่ลุงผอ.เคยบอกกันแหละนะครับลุงผอ.ก็ อ่าน มาอีกทีหนึ่งของเจ้าคุณเกศนะอดีตเจ้าคณะจังหวัด สุราษฎร์ธานีซึ่งท่านก็ได้มรณภาพไปนานแล้ว ท่านได้ เขียนไว้ในนิราศนะครับก็หลวงพ่อก็ได้เอามา ถอดเป็นร้อยแก้วนะครับแกท่านเขียนเป็นร้อยกรอง แล้วก็เล่าให้พวกเราฟัง นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตกหล่นบ้าง นะครับก็ช่วยเพิ่มเติมโดยคอมเมนต์ใต้คลิปนั่นแหละนะครับ ที่คอมเมนต์ที่สำหรับช่องข้อความแหละ เพิ่มเติมก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับเด็กรุ่นหลัง สำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือ Subscribe ให้ลุงผอ.ด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปให้พวกเราได้อีกได้ดูกันอีกนะครับ ก็ เหมือนเดิม ก็อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเรานับถือกันทั้งหมดนั่นแหละรวมถึงเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์รุกเทวารุกเทวี พระภูมิเจ้าที่ดลบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เรานับถือดลบันดาลให้พวกเราทุกคน จงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ